น่ารักเกิน โธ่ไอ้ใจง่าย ไอ้พวกใจง่าย ไอ้ห่า มันจบไม่ได้ล่ะ
ตำรวจไม่ถึงใช่ไหม
ใช่
วันนี้ยังไม่ได้บอกคิดถึงเลยอ่ะ
คิดถึง
<laughs> ไม่ได้ยินเลยอะไรนะ
คิดถึง
คิดถึงใครหรอ
คิดถึงพี่หลง พี่หลงไม่ได้มาเลยวันเนี้ยง่าย
โห จบละ โอ้ยเศร้า
ๆโอ้ ไม่ต้องเศร้าเนาะ คิดถึงครับ
เศร้าไม่เคยคิดถึง
คิดถึงมีมี่ไง
น่ารัก
น่ารัก
ใช่น่ารัก
น่ารัก
น่ารักมุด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 
เหม็นนะง่ายๆวันนี้เหือออกทั้งวันไปสับไม้มาด้วย
แล้วทำไมก็จะกอดอ่ะ ก็เดี๋ยวไม่เอาเสื้อไปซักให้เดี๋ยวก็หอมแล้ว
เหรอ
<laughs> ใช่ กอดกอดกอดจะได้หายเหนื่อย
ค่ะขอบคุณนะครับ
ครั
อ๋อเหรอ
อ่ะ
บ
เออ
แก๊งรวมเมื่อไหร่อ่ะ
เขารวมไปแล้วถ่ายพรได้
เอ้า
มึงสี่อัน
แล้วผมสี่สเต็กกี่จาน
สี่อัน
สี่จานใช่ไหม
เออ
โอเค
ยังจบไม่ได้เลยตำรวจไม่พอ
เออ
สี่หรือว่าคนละสอง
คนละสอง
โอเค
ไม่แต่เอามาให้กูสี่อันก็ได้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาคนละสองคือคนละสองอย่ามาพูดเยอะโอเคกำลังซื้อ
เออ แป๊บนึงนะ เป็นไรอ่ะเมาเหรอ
<laughs> ใช่ก็วันนี้ยังไม่ได้เต้นให้ดูเลยก็เลยเต้นให้ดูนี่ไง
ใช่เหรอ
เอ๊ะ ใช
เราชอบเต้นอะไรเราชอบเต้นอะไร
่ ไว้ก็ปกติเห็น บีชอบร้องเพลงแล้วมีก็เต้นนี่ก็เต้นให้ดูนี่ไง
เออ
<laughs>
ไม่เราดูเออเปล่าเราเป็นเออเปล่า
โอ้ก็ว่าพี่แรงเกิน
ถามเฉยๆไงเผื่อเราเป็นเออ
ไม่ได้เออแต่บื้ออะรับได้หรือเปล่า
เวอร์คนบ้าอะไรจะบื้อ
มีนี่ไง
ใช่เหรอ ไหนลองโดดนี้ลองโดดตรงนี้อะ
โดดไปก็สลบอะดิแล้วจะอุ้มไปส่งหมอหรือเปล่าล่ะ
อ่าเชื่อไหมอะ
ถ้าเกิดอุ้มไปส่งหมอก็จะโดด
อันนี้ไม่ได้บื้อแล้วอันนี้เรียกว่าไอ้นี่แล้ว
ใช่เหรอ
ใช่ อืม กอดบ่อยเกินไปครับอ๋อกูรู้สึกเขินแล้วนะ เป็นไรหรือเปล่าวันนี้ทำอะไรผิดมาป่ะเนี่ย
ไม่ได้ทำผิดก็แค่อยากอ้อน
อ๋อ อยากอ้อนอ้อนคนบ่อยหรือเป่ล่า
ใช ไม่มีอ่ะ
เหรอ
จริง
คงเหมือนเดิมนะ
จกปูนมาเหนื่อย
แต่ไงก็สู้ลิกไม่ได้หรอกเอาตรง
ก็เลยอยากชาร์จพลังนี่ไงชาร์จแบตชาร์จแบต
ๆอืม เพิ่งจกไม่กี่ถุงบอกว่าเหนื่อย ยังไม่เหนื่อยหรอก
ก็ตั้งแต่ที่ปียังไม่มาไง
อ๋อไม่อย่างนั้นบีก็ต้องกอดนี่ดิ
อ้าวเหรอ
อื
นี่ไง โอ
ม้
กอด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 นะ
อืมอะสู้ๆนะครับ
ครับ
สู้ๆนะอืมอะ
<laughs>
<laughs>
โอ้
อืม
ยน่ารักใช่ไหม นี่นี่นี่
ไง
แป๊บนึงนะ อ่ะ จุ๊บหัว
อืม อืมอะ
<laughs> โอ้ยน่ารักชะมุด
หัวเหม็นมากเลยนะ
แต่เพิ่งสระมาเองนะ
เอาเหรอใช้ยาสีฟัน
ใช่
ใช้น้ำคลองแสนแสบหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยว รู้ได้ไงอ่ะ
หัวเหม็นไง
โอ้สงสัยมันมีสีเขียวติดแหละก็เลยเห็น
อืมขี้ตะไคร่เหรอ
ใช่มันคือตะไคร่น้ำ
อืมอะ
<laughs> โอ้สดชื่นชะมัด
ตำรวจไม่เข้ามาแล้ว
งั้นก็ไม่มีอะไรทำแล้วอะดิ
น่าจะใช่ ไปกาลาเขียวก่อนไปหาน้องก่อน
ไปดิ
ทำอะไรมาโชว์เออเรื่อง
อะไรอะ
จบแคปได้ปะ
จกปูนไม่ได้แล้วเนี่ย
แคปได้ปะ
พี่มาดิลงมาเอาสิ่งโง่เอ้ยครับพี่
ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวต้องเอาไป
เอ้า
แกล้งมันเนี่ย
ไม่แกล้ง แล้วมึงแกล้งกระเป๋ากูไอ้นี่อยู่ นี
อะไร
่
ใครอ่ะ
บี
สวัสดีครับ
พี่สาวกู
ใครอ่ะ
หวัดดีดิ
สวัสดีครับบี
สวัสดีครับ
ไม่กูเรียกได้คนเดียวเอออย่าเดี๋ยวกูต่อย
อ๋อ งั้นผมขอเรียกได้ไหมเรียกบ้างได้ไหม
อ่ะถามเขา
ไม่ได้
ไม่ได้หรอ
ใช่
อันนี้เป็นอะไรกับพี่ผมอะ
เป็นฟี่ฟ้อง
เป็นอะไรนะ
ฟี่ฟ้อง
ฟี่ฟ้อง
ใช่
ใช่
แล้วฟี่ฟ้องคือเฮียอะไรวะพี่
<laughs> ฟี่ฟ้องไง
ก็ฟี่ฟ้องก็คือฟี่
ฟี่ฟ้อง
ใช่
ฟ้อง
คือส้นตีนเลยอะ
มึง แซม
ฮะฟี่ฟ้อง
มึงทำตัวให้เหมือนพี่บ้างดิวะธรรมะธรรมโมพูดจาให้มันดีๆดิ
อ๋อขอโทษครับพี่ แล้วฟี่ฟ้องคืออะไรขอรับ
ฟี่ฟ้องก็คือฟี่ฟ้องให้อธิบายว่าอะไรอ่ะ
เออ
ไม่เสียงเป็นอะไรครับอันนี้อยากรู้
ฮะ
เขาเสียงเป็นอย่างนี้ไอ้สัตว์
อ๋อ คิดว่าขาดน้ำผึ้งมะนาวหรือเปล่าเดี๋ยวไปชงให้
โห
โทษที แล้วสรุป
ไหนไหนไหน สเต็กอะ5 6
สเต็กเล
4 อัน
ขสองครับอย่าเยอะ
ไม่ไอพรให้กูไง
ไม่ผมขาดแค่2 วันพี่ เลขอะไร
ไม่คนละสองไอสัตว์มึง2 วันคือก็คนละอันไง
ก็รู้2 วันก็คนละวันไง เดี๋ยวพี่พรผมให้เองไม่เอาเดี๋ยวพี่ก็ค่อยไปเอาพี่พรเอง
รวมทั้งหมดเป็น 4 อันเออโอเคโอเค 5 6 5 6 5 6อุ้ย โอ้โห
อุ้ย เนื่องจาก OG เอ้ย OC
โอจีเฮียเลย
OG ไง
เอาแล้วตาเยิ้มเลยนะไอสัตว์โอจีอ่ะ
ทำไมอ่ะ <laughs> แล้วคุณอันนี้ชื่ออะไรครับต้องให้ผมเรียกว่าอะไร
เรียกว่ามีมี่ครับ
มีมี่
ใช่
มีมี่ไอสัตว์
มีมี่ มีมี่หิวไหมครับ
มีมีมีออลลี่มีมีมี
มิงมีมิงมิงมิงเซ็กซิ่งมิงมิง
มีเซ็กซี่มี
มิง
นั่นมันมีมิม
มีมี่หิว มีมี่หิวข้าวหรือเปล่า
ไม่หิวครับกินมาแล้ว
ทำไมอ่ะ
อ๋อถ้าหิวก็ฟู้ดอยู่ตรงนู้นนะครับไปลองไปซื้อได้
อะไรครับขอบคุณครับ
ครับผม
ตลกปะเนี่ย
เบฟอยู่ไหนอ่ะ
วอต
แล้วเราชื่ออะไรอ่ะ
เบฟอยู่ไหน
อยู่กะลาด
ผมชื่อ
เขียว
เออเออเบฟแล้วรู้เรื่องเบคอนปะไอเบฟมันโดนอะไรอ่ะ
ไม่รู้
ฮะ
OCMG เหรอ
ฮะอะไรนะครับได้ยินไหม
ใช่
ชื่ออะไร
คืออะไรอ่ะเหมือน
ชื่ออะไรนะ
ผมชื่อ
พูดโอซีมั้ง
ผมชื่อ
พูด OC แล้วก็เอาเรื่องข้างนอกมาพูดข้างในไงประมาณนี้มั้ง
เฮ้ยเราได้
ได้ยินไหมได้ยินไหม
เฮ้ย
ชื่อใบเหรอ
เราได้คุยกับมันปะ
ได้ยินไหม
ไม่ได้คุยเลยครับ
แล้วได้ยินไหม
ก็เพิ่งรู้เหมือนกันเนี่ยว่ามันโดนเนี่ย
ไม่ได้ยินเราชื่อใบเหรอ
เหรอ
ใช่
ผมพูดให้อีกรอบนึงนะ
แต่มันโดนใบแดงเลยอะ
ผมชื่อ
เออเออแดงเลยอ่ะมันคือมันมีเหลืองติดอยู่แล้วใบหนึ่งเหรอหรือว่าอันนี้เขาต้อง
ได้ยินไหมครับ
น่าจะโดนสองใบ
แดง
ใช่ไหม
สองใบ
ฟังดีๆชัดๆผมชื่อบ้างนะ
อ่าฮะ
ใช่
แบมอยู่ตรงไหนวะ
อยู่นี่
เลอเหรอ
นี่คุณถามชื่อผมแต่คุณไม่ตั้งใจฟังเนี่ยนะ
ไม่ตั้งใจฟังแล้วเหรอไม่ได้ยินอ่ะ
ผมชื่อนั่นนะ
เอากูไปเล่นอีกอะ ยืมบ่อยนะเอามาหลายอันแล้วนะเอาหลายอันแล้ว
เออพี่ ยืมหน่อยยืมหน่อย ยืมหน่อย ยืมหน่อยได้ไหม <laughs> อยู่กันอีกยาวพี่ ผม
เอากูไป
อาสรุป
ชื่อ
เล่นหลายอย่างอะนะ
อา
ผมชื่อบุญแซมครับเอ้ย
บุญแซม
ใช่
บุญแซมกับบุญเรืองเป็นพี่น้องกันเหรอ
ใช่
ไม่ใช่ครับไอ้เหี้ยนี่อยาก
ว่าแล้ว
ใช่
อ้าว
เสลอเข้ามาอยู่ในครอบครัวผม
อ๋องั้นผมชื่อบังแซมครับ
อ๋อ
บางแซม
เอ้ยจบ
ยินดีที่ได้รู้จักครับ
ครับ
มันเป็น
แล้ว
อันนี้สรุป
น้องที่น่าสงสารนะ
ฮะ
แล้วสรุปเป็นอะไรกับพี่ผม
เป็นฟี่ฟ้อง
ขอโทษที่ถามไปแล้วกัน
ใช่ไหม
ใช่
เป็นไรพี่เรืองเป็นไรกับเขาอ่ะ
ฟรีฟ้อง
โอเค <laughs> พี่กูเดี๋ยวนี้มันเยอะ
เป็นฟรีฟ้อง
เฮ้ย
ว่าไง
สวัสดีค่ะสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
นี่ครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวนี้แต่งตัวแซ่บขึ้นทุกวันเลยนะ
เออเป็นไง ใช่ไหมเนี่ยเบฟเดี๋ยวเขาจะเบฟต้องไปที่หลอมปะกับเพื่อนน่ะ
ทำไม
ใช่ไหมต้องไปไหมเขาไปหลอมกันนี่
ใครไปหลอมอ่ะ
ก็ดูไว้ไงเขาไปรวมหลอมกันนี่
ไม่ได้ไป
ก็ดาริงแวนกับเบบีโมจิก็อยู่โน่นนะ
ไม่ ไม่ได้ไป
อ๋อไม่ไปเหรอ
ใช่
เฮ้ยแล้วไอ้เมย์มันโดนได้ไงวะแซมรู้เรื่องปะ
อะไรนะครับ
ไม่ได้โทร
ไม่มีใครรู้เรื่องอ่ะเพิ่งรู้
น้ำผึ้งแล้วน้ำผึ้งรู้ไหมคำว่าฟี่ฟ้องคืออะไรอ่ะ
พี่พ้องก็คือมากกว่าพี่น้องแต่ยังไม่ใช่แฟน <laughs>
อ๋อคือกำลังจะเป็นแบบแฟนจะเป็นแบบฟอร์ฟันละ
ใช่
แต่เป็นแบบว่ายังพี่น้องอยู่อ่ะ
ใช่
อ๋อ
<laughs>
ใครมันนึกสรร
<laughs>
พี่พ้อง
เงียบกิ๊บสองคน
นี่ไงเบฟ ไอ
ว่าไง
เบฟจะนี่ไงเขาให้โมจิเป็น baby คนนึงแล้วก็ให้แวนมาเป็น darling นะเราจะได้อยู่กันสี่คนโอเคไหม
โอเค
โอเค อย่างเงี้ยนี่ยังไงเนี่ยอยู่ด้วยกันตลอดเลยอ่ะ อืม
อะไร นะ
in love เหรอ เบฟ in love เหรอ
เปล่า
เงียบ
ฮะก็พูดไปแล้วไงไม่ได้ยินเหรอ
ทำไมเงียบจัง อ่าได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
แล้วดิไอฟี่ฟ้อง
โอเค
พี่บ้อง ดูแลเขาดีๆนะรู้ไหม
ค่ะดูแลดีอยู่แล้ว
ทำเขาเสียใจนะเหมือนสามสี่ห้าคนที่ผ่านมาเออ
ดูแลดีๆนะรู้ไหม พี่เรือนดูแลดีๆนะ เดี๋ยว
ครับ
ดูแลเอง
<laughs> เงียบดิบ
ไปยืนรอกองปูนก็จกไม่ได้
ใช่มันจบไม่ได้ตำรวจไม่อยู่เพิ่งจบกันมาเนี่ย
อืม นี่ว่านี่ว่าเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนชุดเป็นชุดทำงานแล้วก็ไปช่วยดัลลิงแวน
อ๋อดีนะครับ
โคของ
อ๋อ
ไม่งั้น
ใช่ไหม
ชุดนี้ผมแสบตามากเลย
เออ
แซมจัดไปซิหนึ่งบทเพลง เร็ว
ไม่มีดิ
อุ้ยแล้วเรา ใช่ไหม ทุกคน
อะไรนะ
ถ้าไอเบมันโดนใบแดงคือเราโทรหามันไม่ได้แล้วใช่ปะมันออกเลยไหม
ไม่ นอกเลยไม่
ไอโจเป็นไงมั่งทองมึง
ฮัลโหลพี่ อะไรนะพี่
โจ เป็นไงมั่งทอง
รับอยู่เนี่ย แล้วก็ทำอยู่พี่
เงินมีเท่าไหร่
ตอนนี้มีอยู่150ร้อยร้อยกว่ามั้งพี่ไม่แน่ใจยังไม่ได้ไปหลอมด้วย
โอเค
โอเคพี่
แล้วมึงได้ล่าสัตว์ไหมอ่ะหรือว่าเขาปิดสัตว์ไปก่อนตอนเนี้ย
กำลังจะไปล่ากำลังจะไปหาตังค์เพิ่มมารับโอเคพี่
อ๋อโอเค ได้ได้ได้
โอเคครับ
ครับ
อยู่ไหนพี่ เจอที่หลอม อืม
ไอเบมันโดนอะไรอะเบ
งั้นรอได้ไหมเอ๊ะหรือว่าเขาจะไปกันแล้วอะเนื้อจะได้ออกนะ
ไป รอก่อน
ฮะ ถามกูหรือเปล่า
พี่เลี้ยงผมไปช่วยพวกพี่เขาหลอมหลอมทองก่อนนะ
ได้
เราจะไปทำงานไหม
จะไปทำงานไหมเหรอไปไหมอะ
ใช่
ไปไหมครับไปช่วยกันหลอม
ไม่ช่วยกันเหรอแน่นอนกูไม่ไป
หัดเป็นคนดีซะบ้างเหรอพี่ผมว่า
กูจะไปล่าสัตว์
เฮ้ยเมาคีเหรอ
เมาคีโลกหมาป่า
มันล่าได้แล้วเหรอ
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์
ถ้ากูหลอนตอนนี้กูง่วงแน่กูบอกให้100%ว่ากูง่วง
นี่เหรอ
เออ
แต่พรุ่งนี้จะพรุ่งนี้บอกก่อนได้ไหมว่าไอ้ รวมแก๊งกี่โมงอ่ะ
ไม่ได้แล้วแต่
คือผมต้องอยู่ใช่ไหมถึงจะรู้
หลังจากนี้ก็
แชทไม่เห็นทักมาเลย
ไม่แต่หลังจากนี้ก็แล้วแต่มึงเลยเว้ยง่ายๆเพราะพี่ไม่รวมกันแล้วเพราะเดี๋ยวนี้คือกฎไม่เป็นกฎมึงไม่มาเลยอะ2 วันอะ
ไม่ก็ผมไม่มาแต่ผมก็เสียสเต็กไง
ไม่เอาก็ถือว่าไม่เอาดีกว่า
ไม่เอาไม่เอาก็รวมพรุ่งนี้เลย
ไม่เอาไม่อะไรดีกว่า
ไม่เอา ถ้าไม่รวมก็เสียสเต็กแค่นั้นเอง
คือมึงไม่ตามกฎอะไรสักอย่างเลยอะแล้วมึง
ก็นี่ไงก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาแล้วไง
ไม่เว้ยกูยอมดีกว่าน้องพี่ยอม
ไม่ ต้องมาบทเศร้าพี่
อ้าวเรื่องจริง
ขอโทษได้ไหม2 วันเอง
ไม่กูทุกคนเขาเสียความรู้สึกหมดกูไอพรเดินมาเลยไอพรบอกว่าพี่เมื่อไหร่เราจะรวมแก๊งอะกูบอกว่าขายแซมขายแซมไอพรก็บอกเออพี่เราเสียมันก็น้อยไปเลยเดินไปเลย
ขอโทษขอวันนี้ขอโอกาสได้ไหม พรุ่งนี้ขอโอกาสถ้าไม่มาก็ไม่ต้องมีละ
ไม่มันควรที่จะตัดตั้งแต่ตอนนี้เว้ยน้องโอกาสมันไม่
ก็รู้แล้วก็ผมจะปรับแล้วผมจะปรับวันพรุ่งนี้นี่แหละ
ขอ อย่างนั้นอย่างนั้นขอให้พวกกูอีกคนละอันได้ไหม
ได้
อ่ะ เลข56 56
แต่ก็เดี๋ยวให้พรุ่งนี้ทีเดียวไง
ไม่งั้นไม่เป็นไรมันจะได้เอากูจะแล้วกูจะได้อะไรอ่ะสมมติถ้าพรุ่งนี้มึงไม่ทำมึงก็ไม่ต้องจ่ายก็ได้ถูกต้องละ เลข56
เลขอะไรล่ะครับ
เลข56ไงกูบอกแล้ว56มึงเคยสนใจอะไรพวกพี่มั่งเปล่าวะ กูถามเหอะ ถามเรามันไม่ต้องมีละ
ผมเจอไอ้พี่ฟ้องไปผมงงไปหมดเลย ไม่แล้วพี่บอกในดาร์คแชทด้วยดิแล้วพี่ โอ้
มึงเคยไหมรวมกันโดยไม่ได้นัดหมายอะแค่นั้น
ก็รู้ก็พี่ก็ต้องบอกด้วยไหมสมมุติผมทำงานอยู่อะไรอย่างเงี้ย
โอเคตอนนั้นครับกูทำงานครับกูไล่กูหนีตำรวจใช่ไหม เมื่อวานที่ตีกันที่แร่ไอพรบอกเฮ้ยพี่รวมกูไปเลยกูโดนแล้วกูลากตำรวจไปอีก7
อืม อืม ก็
คันเพื่อนบอกเพื่อนด่ากูเลยไอสัตว์มึงลากมาทำไมเนี่ยกูคิดว่าหมดแล้ว
<laughs>
อ๋อไปไงกูล้างสามน้องแค่ไหนตอนนี้โดนยึดรถไป5 คันอะ รถพรมแดง
รู้แล้วพี่มีพี่โทนี่บอกมึง แต่ผมขอสัญญาว่าพรุ่งนี้ผมจะมาโอเคไหม เราจะกลับมาเหมือนเดิมเราจะกลับมาเฟื่องฟูสามดอแค่นั้นเอง
ได้ ได้
มันถึงยุคเรามันถึงยุคที่ต้องเฟื่องฟูเราพวกเราอะ
เลิกพูดเถอะไอ้เหี้ย ขยะเปียกกิ๊บหายมึงอะ
พี่ด่าใคร
ด่ามึงอะ
แรงมากนะนี่เกือบแทบร้องไห้
แล้วจะไปไหนมึงอะจะไปไหนอะ
เดี๋ยวไปช่วยพวกพี่เขาหลอมท้องแล้วพี่
อ๋อโอเคเนาะสู้ๆพี่กำลังเป็นกำลังใจให้พวกมึงเว้ย
ครับพี่พี่อยู่กับพี่ฟ้องของพี่นะ
ไปค่ะดัดลิงแวน เขาอยู่ <laughs> เขาอยู่กับบุญเรืองกับแซม ใช่ แล้วก็แฟนบุญเรืองคนหนึ่ง เออแล้วเขากำลังจะชวนมันไปมันไม่หยุดพูดสักทีอะดัดลิง
เขามาพูดใกล้ๆเพื่ออะไรวะ
เจอปะ
แป๊บหนึ่งไปเร็วแซม
ก็ไม่เข้าใจนะ
พี่เรืองเจอกันพี่
แวนตาม
เออเจอกัน
เจอกันครับไอ
see you
มิมี่
บ๊ายบายครับ
เจอกันครับ
บาย
เจอกัน
พี่เรืองพรุ่งนี้รวมไหมนะ
บาย ได้
ไม่มาโดนนะบอกก่อน
ปะหมี
ไปกัน ไปทำอะไรอะมันจบปูนได้ยัง
ไปไหน ไม่น่าได้
หรืออยากไปไหน
ไม่รู้
เอ้า
คือตอนแรกคุยกันตรงนู้นปุ๊บเราวิ่งมาตรงนี้ว่าเบฟ ผมก็ไม่ได้อะไรแต่เริ่มอะไรแล้วนะตอนนี้
แล้วแก๊งไปทำงานแล้วเราไม่ไปทำงานกับแก๊งเหรอ
no
โห
ให้มันทำบ้าง ตอ
อ๋อให้คนทำบ้าง
น ใช่ครับ ตอนที่บุญเรืองอยู่นะตอนนั้นอะคือบุญเรืองอยู่ปุ๊บบุญเรืองไปหลอมแร่คนเดียวเกือบ40,000กว่าเศษมั้งหลอมอยู่คนเดียวอะ
โอ้โห
ใช่
เยอะนะ
เยอะดิ เอาไงอะเราจะไปไหน
นั่นสิ ไม่มีอะไรทำแล้วเหรอ
แต่ไม่อยากกลับไปเหมืองแล้วดิไม่อยากกลับแบบสมมติถ้ามันเพลินใช่ไหมแล้วแบบว่า มันขุดเพลินอะไรเงี้ยเคยหลุดไปประมาณ4 วันอะเคยเล่าให้เคยบอกยัง
ยังไม่เคยเล่าให้ฟังเลย
ก็วันหนึ่งง่ายๆคือแบบ ประเทศปิดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมประเทศยังไม่ปิดอะก็คือแบบ
อือฮึ
ขุดเหมืองแบบ4 วันเลยอะ4 วันติดอะไรเงี้ย เพราะตอนนั้นคือแบบต้องการขึ้นอาวุธไงขึ้นได้ประมาณสองชิ้นมั้ง
อ๋อ
ใช่จนนายกบอกว่าเฮ้ยไปนอนเถอะไปนอนเพราะว่าใน ก็รู้จักกันอะไรเงี้ยเขาเลยจ้างไปนอน แต่เขาไม่ได้จ้างเงินในเกมนะจ้างข้างนอกเขาสงสารไงแบบว่าไม่เขาไม่ได้แบบเขาเป็นห่วงอะไรเงี้ย
อ๋อ แล้วเราก็ไม่ได้พักเลยเหรอ
อืม ใช่4 วันอะเต็มเต็มอะ
อันนี้เรื่องจริงใช่ไหม
เรื่องจริงถามใครก็ได้ วันนี้ไปขุดไปทำไม้ก็
ไม่จะถามใครไม่รู้จักใคร
ทำหนักอะวันเนี้ยทำไม้
ที่เราถ่ายรูปมาใช่ไหม
ใช่
โอ้ย
คือพวกนั้นคือบุญเรืองบอกเลยว่าเฮ้ยยิงเฉยๆนะเว้ยไม่ต้องทำเดี๋ยวนี้ทำเองแล้วก็กรีฟใส่ตัวให้
อือหือ โห
ใช่
คนดีมากเลยอะ
ผู้ปิดทองหลังพระ
ธรรมดาแหละ
นิดนึง
นี่นี่เอาทำแบบนี้ทำแบบนี้ ยื่นมือแบบนี้แบบนี้แบบนี้
อืม
ยื่นออกมายื่นออกมา แล้วยื่นนิ้วออกมาไอ้ยยื่นมือออกมา นั่นแหละ
คืออะไรวะ
นี่มีเป่ามือให้ เพราะว่าเราขุดเอ้ยเราตัดไม้มาหนักมือต้องด้านแน่เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ไม่แต่ไม่เป็นไรไงมันชินแล้วไง
เพียงหายไวๆครับ
ครับขอบคุณครับ
<laughs> เอ๊ะ ชอบอ่ะดิ
ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆนะน่าจะหายแล้วล่ะ น่าจะเหมือนตอนเด็กอ่ะใช่
หายอะ
ตอนนั้น
แล้วก็
ตอนนั้นมือพี่ ตอนนั้นใช่ไหมก็คือแบบแม่เป็นอะไรเวลาแบบว่าเช่นตอนนี่หกล้มใช่ไหมแม่ก็จะเป่าให้มันก็หายนะ
หืม
ตอนนั้นพี่ก็เลยทำบ้าง พี่เอาแบบว่าพี่ขับรถมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมแล้วก็เอาแบบว่า
อืม
มือติดกับไอ้เนี่ยกับต้นมะยมแล้วก็ลากให้ขาดแล้วก็ ไปบอกแม่ให้เป่าให้หน่อยหายจริงนะ
จริงเหรอ
ใช่มือขาดอ่ะหายจริงอ่ะมืออ่ะขาดไป้เลยอ่ะ
โอ งั้นต่อไปเวลาเราทำงานหนักๆมี่ก็จะคอยเป่าให้เอาไหม
อืม
เพียง
อืมหายเลย
เพียงเพียง <laughs> หมายถึงอะไรหาย แผลหายใช่ไหม
แขนอะหาย
<laughs> เกือบดีแล้วเมื่อกี้
อืม ถ้าเรามาไวกว่านี้ก็คงดีนะ แต่นี่เราคงช้า
ทำไมอ่ะ
ปะ มันน่าจะอยู่ที่หลอมกันแหละมั้งหรือว่าเราจะไปหลอม
ปะ ไปช่วยเขาหลอมก็ได้ เราอยากทำงานไหมล่ะ
อยากทำงานอยู่แล้วมันอยู่ในสายเลือดอยู่แล้ว
งั้นก็ไปทำงานกัน
เฮ้ยโทนี่ทำอะไรวะ
เอ้ย
ทำอะไรอะ
หลอบแรกอยู่
หลอมแร่หลอมแร่ทำอะไรวะเพื่อน
หลอบแรกฟ้าแบบ
อ๋อหลอมแร่ฟ้าโอเคโอเค
เออ ทำไมวะ
เปล่าเปล่าเปล่าเพื่อน โอเคโอเค
โอเคแบบ
เออกูรู้เว้ยว่ามึงคิดกูรู้ ว่ามึงกลัวกูเหนื่อยเออ วันนี้กูทำหนักจริงเพื่อน เออเออ โอเคโอเคโอเค แต่กูอยากไปช่วยจริงๆนะเว้ย
คนดีมากเลย
เออเออ เออกูก็เข้าใจ โอเคโอเคโอเค ได้ได้ มันบอกว่า คนเยอะแล้วด้วยแล้วไอ้นี่ด้วยแหละ ปะ
งั้นเราก็ไปหาอย่างอื่นทำกันปะ
ใช่ปะ